สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ CitytrailTalk Podcast วิทยาศาสตร์การวิ่งที่เล่าแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง อี พี สองศูนย์เก้า วันนี้เราคุยกันเรื่อง Base Building Training หรือการสร้างฐานการวิ่งสำหรับมือใหม่ หลายคนคิดว่านี่คือการวิ่งเบา ๆ ไปวัน ๆ แต่จริง ๆ มันคือหัวใจในการป้องกัน การบาดเจ็บและเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการฝึกที่เข้มขึ้น เราจะชวนคุณเข้าใจ Easy Run จังหวะสนทนา และบทบาทของ Long Run ว่าช่วยสร้างฐานแอโรบิกและความทนทานอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มสร้างฐานที่แข็งแรงไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าน่าจะโดนใจนักวิ่งหลาย ๆ คนเลย โดยเฉพาะคนที่แบบว่าอยากพัฒนาการวิ่งให้ดีขึ้น แต่กำลังสงสัยว่าจะเริ่มตรงไหนดี หรืออาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ซ้อมไปเท่าไหร่ก็เหมือนยังย่ำอยู่ที่เดิมไม่เร็วขึ้นสักที วันนี้เราจะมาสำรวจรากฐานสำคัญที่เอ่อบางทีอาจจะถูกมองข้ามไปนะครับ นั่นคือการฝึกสร้างฐานหรือที่เรียกว่า base building ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ทั้งแนวคิดของโค้ชดังๆ อย่างแจ็คแดเนียลส์แล้วก็บทความวิเคราะห์ต่างๆ ที่น่าสนใจ เราจะมาดูกันว่าทำไมการวิ่งช้าๆ สบายๆ ในช่วงสร้างฐานเนี่ยมันถึงสำคัญมากขนาดนั้น มันมีหลักการอะไรซ่อนอยู่ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในการซ้อมจริง ๆ ของเราได้ยังไงบ้าง
แต่มันคือการลงทุน อืม เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งในระยะยาวเลย เพื่อสร้างความแข็งแกร่งของระบบแอโรบิก แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงบาดเจ็บด้วย แล้วก็เป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมจะซ้อมหนักขึ้นในอนาคต เหมือนเราสะสมทุนไว้ก่อนค่ะ เพื่อการวิ่งที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า มาดูกันค่ะ ว่าจะสร้างฐานที่ว่านี้ให้มั่นคงได้ยังไง
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นคำถามแรกเลย ทำไมการสร้างฐานหรือ base building มันถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เอ่อสำคัญขนาดนั้นเลยครับ มันเหมือนกับการวางเสาเอกให้บ้านอย่างที่คุณว่าหรือเปล่าครับ
เปรียบเทียบได้ดีเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พีระมิดอะค่ะ การที่เราจะมีพีระมิดที่สูงใหญ่แล้วก็มั่นคงได้เนี่ย ฐานมันต้องกว้าง ต้องแข็งแรงมากๆก่อน ช่วง base building ก็คือการสร้างฐานพีระมิดอันนี้นี่แหละค่ะ ฐานที่กว้างเนี่ยมันก็หมายถึงความสามารถทางแอโรบิกที่สูงของเรา ที่จะรองรับการฝึกที่หนักขึ้น หรือที่เราเรียกว่ายอดพีระมิดที่สูงขึ้นในอนาคตได้ ถ้าฐานเราไม่แน่นพอ การจะสร้างยอดให้สูงขึ้นไปอีก มันก็เสี่ยงที่จะพังลงมาได้ง่าย ๆ ซึ่งถ้าเป็นในโลกการวิ่งก็คือ ประสิทธิภาพเราอาจจะไม่พัฒนา หรือที่แย่กว่านั้นก็คือบาดเจ็บไปเลยค่ะ ถ้ามองในเชิงสรีรวิทยานะคะ การวิ่งช้าๆ สม่ำเสมอในช่วงนี้ เป้าหมายหลักๆ เลยมีอยู่ สอง อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือ เพิ่มประสิทธิภาพของระบบแอโรบิกค่ะ พอเราวิ่งเบาๆ แต่ทำต่อเนื่อง ร่างกายเราจะปรับตัวค่ะ เช่น เพิ่มเส้นเลือดฝอยในกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น เพิ่มจำนวนแล้วก็ขนาดของไมโทคอนเดรีย ที่เป็นเหมือนโรงงานพลังงานในเซลล์ และหัวใจก็จะแข็งแรงขึ้นด้วย สูบฉีดเลือดที่นำออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นเยอะเลย ผลก็คือเราจะใช้ออกซิเจนสร้างพลังงานได้เก่งขึ้น เหนื่อยช้าลงวิ่งได้นานขึ้นค่ะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงพวกนี้มันต้องใช้เวลาแล้วก็ความต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ทำแป๊บเดียวแล้วเห็นผล ส่วนเป้าหมายที่ สอง ก็คือสร้างความทนทานให้พวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อกระดูกหรือว่าพังผืดต่างๆ การวิ่งเบาๆเป็นประจำเนี่ย มันจะค่อยๆ กระตุ้นให้เนื้อเยื่อพวกนี้แข็งแรงขึ้นทีละน้อยทำให้มันรับแรงกระแทกซ้ำๆได้ดีขึ้น ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะ ในการป้องกันการบาดเจ็บ โดยเฉพาะพวก overuse injuries หรือการบาดเจ็บจากการใช้งานหนักเกินไป ที่เจอบ่อยๆ ในนักวิ่งที่แบบรีบเพิ่มความเร็ว หรือรีบเพิ่มระยะทางมากเกินไป จนร่างกายปรับตัวไม่ทันนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แสดงว่าการวิ่งง่ายหรือวิ่งช้าๆ ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย สบายๆ คุยไปด้วยได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจหรือซ้อมไม่เต็มที่เลย แต่เป็นความตั้งใจที่จะกระตุ้นการสร้างฐานรากพวกนี้ การที่เราฝืนวิ่งเร็วๆ ในช่วงนี้ จริง ๆ แล้วกลับจะเป็นผลเสียต่อการพัฒนาในระยะยาวสินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ความง่ายในที่นี้คือความจงใจเลยค่ะ เพื่อให้ร่างกายเรามีเวลา มีพลังงานไปใช้กับการสร้างแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ ดีกว่าที่จะต้องไปรับมือกับความเหนื่อยล้าความเครียดจากการวิ่งเร็วเกินไปในช่วงนี้นะคะ
ชัดเจนครับ แล้วการวิ่งหลักๆ ในช่วงสร้างฐานนี่ เราควรจะโฟกัสไปที่การวิ่งแบบไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ จะมีอยู่ สอง ประเภทค่ะ คือ Easy Run หรือ E-Pace กับอีกอันคือ Long Run หรือ L-Pace ค่ะ ซึ่งหัวใจสำคัญของทั้งสองแบบนี้เลยก็คือ ใช้ความเร็วระดับที่เออสบายๆ พูดคุยได้ หรือที่เรียกว่า conversational pace นั่นแหละค่ะ ตัว Easy Run เนี่ยถือเป็นหัวใจหลักของการสร้างฐานเลยค่ะ มันคือการวิ่งด้วยความเร็วที่ต่ำพอที่เราจะพูดคุยเป็นประโยคยาวๆ ได้สบายๆ ไม่ต้องหอบเลย จุดประสงค์หลักๆ ไม่ใช่การทำเวลาหรือแข่งกับใครนะคะ แต่เป็นการกระตุ้นการปรับตัวทางแอโรบิก แล้วก็ความทนทานของเนื้อเยื่อที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ ถ้าใครไม่แน่ใจว่า pace easy ของตัวเองคือเท่าไหร่ อาจจะลองเริ่มวิ่งให้เร็วกว่าที่คิดว่าสบายมากๆ นิดนึงก่อน แล้วค่อยๆ ผ่อนความเร็วลงจนหาจุดที่เราพูดคุยได้จริง ๆ แบบไม่ฝืน ส่วนระยะเวลาที่แนะนำก็คือ อย่างน้อยๆควรจะวิ่งต่อเนื่องสัก สามสิบ นาทีต่อครั้งนะคะ อันนี้ไม่นับรวมเวลา warm up cool down นะคะ เพื่อให้ร่างกายได้รับการกระตุ้นที่มากพอค่ะ
โอเคครับ Easy Run คือวิ่งสบายๆ อย่างน้อย สามสิบ นาที แล้ว Long Run ล่ะครับ มันต่างจาก Easy Run แค่เรื่องเวลาหรือเปล่าครับ แล้วไอเดียที่ว่าต้องวิ่งให้ได้สัก ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของระยะทางรวมต่อสัปดาห์ อันนี้ยังไงครับ
ค่ะ Long Run เนี่ยก็ยังคงใช้ pace สบายๆ เหมือน Easy Run เลยค่ะ แต่เป้าหมายหลักคือการสะสมเวลาในการวิ่งต่อเนื่องที่ความเข้มข้นต่ำๆ เพื่อฝึกความอดทนทั้งทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจด้วย ส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์ระยะทางรวม อันนั้นเป็นแนวทางแบบคร่าวๆ ค่ะ แต่ว่ามีประเด็นที่สำคัญกว่านั้นมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักวิ่งมือใหม่ หรือว่าคนที่ pace ยังไม่เร็วมาก นั่นก็คือการมองที่เวลาค่ะ ไม่ใช่แค่ระยะทางอย่างเดียว อันนี้นะคะเป็นจุดที่หลายคนอาจจะพลาดไปได้ง่าย ๆ เลย ลองคิดตามนะคะ สมมุติมีนักวิ่ง สอง คน วิ่ง long run สิบห้า กิโลเมตรเท่ากันเลย คนแรกวิ่ง pace หก นาทีต่อกิโลเมตร ก็จะใช้เวลา เก้าสิบ นาทีใช่ไหมคะ แต่คนที่ สอง วิ่งช้ากว่าหน่อย pace แปด นาทีต่อกิโลเมตร ก็จะใช้เวลาถึง ร้อยยี่สิบ นาทีหรือ สอง ชั่วโมงเต็มๆ เห็นไหมคะว่าคนที่ สอง เนี่ยใช้เวลานานกว่าตั้ง สามสิบ นาที ซึ่งมันหมายถึงจำนวนก้าวที่มากกว่า แรงกระแทกสะสมก็มากกว่า ร่างกายสูญเสียน้ำเกลือแร่ก็มากกว่า เกิดความร้อนสะสมในร่างกายก็มากกว่า ทั้งๆที่วิ่งระยะทางเท่ากันเลยนะคะจุดห้าชั่วโมง ถึงแม้ว่าระยะทางที่ได้อาจจะยังไม่ถึงเป้าตามเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้ก็ตาม การใช้เวลาเป็นตัวกำหนดเป้าหมาย อย่างเช่นบอกตัวเองว่า วันนี้จะวิ่ง Easy Run สี่สิบห้า นาที หรือ Long Run จะวิ่งไม่เกิน ร้อยยี่สิบ นาที มันจะสะท้อนความหนักจริง ๆ ที่ร่างกายได้รับ แล้วก็ปลอดภัยกว่า โดยเฉพาะสำหรับนักวิ่งกลุ่มนี้นะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่เป็นมุมมองที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ไม่เคยคิดถึงจุดนี้เท่าไหร่เลย แสดงว่าไม่ใช่แค่ทำตามสูตรเป๊ะ ๆ ต้องเข้าใจหลักการเบื้องหลัง แล้วก็ปรับให้เข้ากับตัวเองด้วย โดยเฉพาะเรื่องเวลาในการฝึกซ้อมนี่สำคัญจริง ๆ ทีนี้มาถึงเรื่องที่เอ่อถกเถียงกันบ่อยเหมือนกันครับ คือเรื่องการเพิ่มระยะทาง หลายคนนี่แทบจะท่องจำกฎ สิบเปอร์เซ็นต์กันมาเลยนะครับว่าห้ามเพิ่มเกินนี้
ใช่ค่ะค่ะกฎที่ว่าห้ามเพิ่มระยะทางวิ่งรวมต่อสัปดาห์เกิน สิบเปอร์เซ็นต์จากสัปดาห์ก่อนหน้าเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยได้ยินกันแพร่หลายมากจริง ๆ ค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยพบว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยแทบจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันหนักแน่นจริง ๆ มารองรับเลยค่ะ มีงานวิจัยนะคะ ที่เขาเปรียบเทียบกลุ่มที่เพิ่มระยะทางแบบค่อยเป็นค่อยไปตามกฎ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกับกลุ่มที่เพิ่มแบบก้าวกระโดดกว่านั้น ผลปรากฏว่าอัตราการบาดเจ็บมันไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยค่ะ ปัญหาของกฎ สิบเปอร์เซ็นต์อีกอย่างก็คือมันค่อนข้างจะตายตัวเกินไปหน่อยค่ะ อย่างเช่นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มวิ่งน้อยๆ สมมติวิ่งสัปดาห์ละ สิบ กิโลเมตร การเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเอง ซึ่งมันอาจจะน้อยไปจนแทบไม่ได้กระตุ้นการพัฒนาอะไรเลยก็ได้ค่ะ แต่ในทางกลับกันสำหรับคนที่วิ่งเยอะอยู่แล้ว สมมติวิ่งสัปดาห์ละ ร้อย กิโลเมตร การเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวก็คือตั้ง สิบ กิโลเมตร ซึ่งการเพิ่มเยอะขนาดนั้นในสัปดาห์เดียวก็อาจจะมากเกินไปก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ้าว ถ้ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย หรืออาจจะไม่เหมาะกับทุกคนเสมอไป แล้วมีแนวทางอื่นที่มันยืดหยุ่นกว่าหรือว่าน่าเชื่อถือกว่าในการเพิ่มระยะทางไหมครับ
มีค่ะ มีแนวทางที่น่าสนใจกว่า แล้วก็อิงกับหลักการปรับตัวของร่างกายเรามากกว่าค่ะ อย่างเช่นแนวทางของโค้ชแดเนียลส์ที่ค่อนข้างดังนะคะ เขาแนะนำว่าให้เราพยายามรักษาระดับระยะทางเดิมที่วิ่งอยู่เนี่ย ไว้อย่างน้อยสัก สาม สัปดาห์ก่อน เพื่อให้ร่างกายเราได้ปรับตัวแบบเต็มที่จริง ๆ ก่อนที่จะคิดเรื่องเพิ่มระยะ แล้วพอจะเพิ่มเนี่ยก็อาจจะเพิ่มระยะทางประมาณสัก หนึ่ง ไมล์หรือ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ต่อจำนวนครั้งที่เราซ้อมในสัปดาห์นั้นๆ แต่ก็จะมีเพดานการเพิ่มสูงสุดต่อสัปดาห์ด้วยนะคะ เช่นอาจจะไม่ควรเพิ่มเกิน สิบ ไมล์หรือ สิบห้า กิโลเมตรในสัปดาห์เดียว หรือบางทีก็อาจจะใช้เกณฑ์เวลาแทนก็ได้ค่ะ เช่นเพิ่มเวลารวมต่อสัปดาห์ไม่เกิน หกสิบ นาที หรือไม่เกิน หก นาทีต่อครั้งที่ซ้อมแล้วแต่ว่าค่าไหนมันน้อยกว่ากัน อีกโมเดลหนึ่งที่นิยมกันมากในกลุ่มนักวิ่งจริงจังก็คือ สาม สัปดาห์เพิ่ม หนึ่ง สัปดาห์ลด หรือ สาม up หนึ่ง down ค่ะ อันนี้ก็คือเราจะค่อยๆ เพิ่มระยะทางไป สาม สัปดาห์ติดต่อกัน แล้วพอถึงสัปดาห์ที่ สี่ เนี่ย เราจะลดระยะทางลงมา อาจจะลดลงมาเท่ากับสัปดาห์ที่ หนึ่ง หรือสัปดาห์ที่ สอง ของรอบนั้นก็ได้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายได้มีโอกาสพักฟื้นเต็มที่ แล้วก็เหมือนกับดูดซับผลของการฝึกที่ผ่านมาก่อนจะเริ่มรอบการเพิ่มใหม่ในสัปดาห์ถัดไปค่ะ แต่ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีไหนก็ตามนะคะ หลักการที่สำคัญที่สุดจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลขหรือกฎที่ตายตัวเป๊ะๆเลย แต่คือการฟังเสียงร่างกายของเราเองค่ะ เราควรจะเพิ่มระยะทางก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าร่างกายเราพร้อมจริง ๆ การซ้อมในระดับปัจจุบันมันเริ่มรู้สึกสบายขึ้นแล้ว ไม่ใช่เพิ่มเพียงเพราะว่า เอ้ย ถึงเวลาตามตารางแล้วต้องเพิ่ม เราต้องพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ร่วมด้วยเสมอค่ะ อย่างเช่น คุณภาพการนอนหลับของเราเป็นยังไง ช่วงนั้นเครียดเรื่องอื่นอยู่หรือเปล่า สภาพอากาศเป็นใจไหม ทั้งหมดเนี้ยมันส่งผลต่อความสามารถในการรับภาระการฝึกของเราทั้งนั้นเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ฟังเสียงร่างกายสำคัญที่สุดจริง ๆ นะครับ ทีนี้นอกจากการวิ่ง Easy Run กับ Long Run แล้วก็การเพิ่มระยะทางอย่างระมัดระวังตามที่ว่ามาแล้วเนี่ยฮะมีองค์ประกอบเสริมอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่จะช่วยให้การสร้างฐานของเรามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีก
มีแน่นอนค่ะ การสร้างฐานที่ดีเนี่ย มันไม่ได้จบแค่บนเส้นทางวิ่งนะคะ ยังมีส่วนประกอบอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ อย่างแรกที่อยากพูดถึงคือ รอบขาหรือ stride rate ค่ะ หมายถึงจำนวนก้าวที่เราก้าวใน หนึ่ง นาที เป้าหมายที่นักวิ่งเก่ง ๆ หรือนักวิ่งที่มีประสิทธิภาพเขามักจะทำได้กัน ก็คือประมาณ ร้อยแปดสิบเก้า ต่อนาที หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย ไม่ว่าจะวิ่งช้าหรือวิ่งเร็วก็ตามนะคะ รอบขามักจะค่อนข้างคงที่ การที่รอบขาเราต่ำเกินไป อย่างเช่น อาจจะอยู่ที่ ร้อยหกสิบ หรือต่ำกว่านั้น มันมักจะสัมพันธ์กับการก้าวเท้ายาวเกินไป หรือที่เรียกว่า overstriding นะคะ ซึ่งการก้าวเท้ายาวเกินไปเนี่ย มันทำให้เกิดแรงกระแทกสูงขึ้น แล้วก็อาจจะใช้พลังงานไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เราอาจจะลองฝึกซอยเท้าให้เร็วขึ้น ก้าวให้สั้นลงเล็กน้อย แล้วก็ลงเท้าให้เบาลง เหมือนเรากำลังวิ่งอยู่บนพื้นที่มีไข่ดิบวางอยู่ ไม่อยากให้ไข่แตกอะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะลองหาเพลงที่มีจังหวะประมาณ ร้อยแปดสิบ บี พี เอ็ม มาเปิดฟังเบาๆ ตอนวิ่ง Easy Run ช่วยนำก็ได้ค่ะ ต่อมาก็คือการฝึกเสริมหรือ auxiliary work ค่ะ ซึ่งก็คือการออกกำลังกายอื่นๆ นอกเหนือไปจากการวิ่งนะคะ อย่างเช่นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการสร้างความแข็งแรงหรือ strength training ค่ะ เน้นไปที่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวหรือ core muscle นะคะ ทั้งหลัง ท้อง สะโพก แล้วก็รวมถึงกล้ามเนื้อส่วนบนด้วยอย่างแขนหรือไหล่ กล้ามเนื้อพวกนี้มันช่วยรักษาท่าวิ่งของเราให้มั่นคงทำให้เราหายใจได้สะดวกขึ้น แล้วก็ช่วยลดการสูญเสียพลังงานโดยไม่จำเป็นด้วยค่ะ การมีกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ แข็งแรงเนี่ยมันยังช่วยลดภาระของขา แล้วก็อาจจะช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้ทางอ้อมด้วยนะคะ แล้วก็ cross training ค่ะ หรือการออกกำลังกายประเภทอื่นที่มันมีแรงกระแทกต่ำๆ เช่นว่ายน้ำหรือปั่นจักรยาน ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยค่ะ ในการช่วยเสริมสร้างความฟิตของระบบหัวใจและหลอดเลือด โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มภาระการกระแทกจากการวิ่งเพิ่มเข้าไปอีก อาจจะทำสัก หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ แทนวันวิ่งเบาๆ หรือทำในวันพักของเราก็ได้ค่ะ สุดท้ายก็คือการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมค่ะ พยายามใช้ประโยชน์จากเส้นทางวิ่งที่เรามี เช่น ถ้าเส้นทางมีเนิน ก็ถือซะว่าเป็นการฝึกความแข็งแรงไปในตัว หรือถ้าพื้นผิวมันไม่เรียบเสมอกัน ก็ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กๆ แล้วก็การทรงตัวของเราได้ พยายามมองเป็นโอกาสในการฝึกฝน ไม่ใช่ข้อจำกัดค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วการสร้างฐานนี่มีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ทั้งเรื่องวิ่ง เรื่องรอบขา เรื่องเสริมสร้างกล้ามเนื้อ cross training อีก แล้วถ้าจะให้สรุปจริง ๆ เลยครับ อะไรคือเสาหลักหรือหัวใจสำคัญที่สุดที่จะทำให้การสร้างฐานของเราประสบความสำเร็จได้จริง ๆ ครับ
ถ้าให้สรุปเป็นแก่นหลักจริง ๆ นะคะ มีอยู่ สาม อย่างที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือความสม่ำเสมอหรือ consistency การพักฟื้นหรือ recovery และการรู้จักขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็หลีกเลี่ยงการฝึกหนักเกินไป หรือ avoiding overtraining ค่ะ อย่างแรกเลยความสม่ำเสมอเนี่ยคือราชาแห่งการฝึกเลยค่ะ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้แล้ว ร่างกายเราจะปรับตัวได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อได้รับการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ การวิ่ง สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะให้ผลดีกว่าการวิ่งหนักๆ แค่ครั้งเดียวแล้วหายไปหลายวัน หรือการซ้อมๆ หยุดๆ ซึ่งมันทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ได้ แล้วก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ถ้าจะให้นิยามขั้นต่ำของการสร้างฐานที่เรียกว่าสม่ำเสมอก็คือ วิ่ง หรืออาจจะเดินสลับวิ่งก็ได้ค่ะ อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบ นาทีติดต่อกันอย่างน้อย สาม สัปดาห์ค่ะ นี่คือขั้นต่ำจริง ๆ
ครับ
ความสม่ำเสมอสำคัญที่สุด แล้วเรื่องการพักฟื้นล่ะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะรู้สึกผิดนะ ถ้าวันไหนไม่ได้ออกไปวิ่ง รู้สึกเหมือนขี้เกียจ
นั่นเป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมากเลยค่ะ การพักฟื้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไม่ทำอะไรนะคะ แต่มันเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยของกระบวนการฝึกทั้งหมด ต้องย้ำว่าร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงขึ้นตอนที่เรากำลังวิ่งอยู่นะคะ แต่ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นตอนที่เราพักผ่อนต่างหากค่ะ ช่วงพักนี้แหละค่ะที่ร่างกายจะซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอไป สร้างเส้นเลือดฝอยเพิ่ม ปรับตัวให้เก่งขึ้น การพักผ่อนที่เพียงพอทั้งการนอนหลับที่มีคุณภาพ แล้วก็การมีวันพักจริง ๆ ในตารางซ้อมหรือ rest day หรือแม้กระทั่งการมีสัปดาห์ที่ลดความหนักลง หรือ recovery week หรือการวางแผนหยุดพักยาวๆปีละครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ใครที่ละเลยการพักสุดท้ายก็จะเจอทางตัน คือไม่พัฒนาต่อหรือไม่ก็บาดเจ็บค่ะ หนีไม่พ้นจริง ๆ และสุดท้ายก็คือการหลีกเลี่ยงการฝึกหนักเกินไป หรือ overtraining ค่ะ ซึ่งมันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อความเครียดจากการฝึกหรือ training stress เนี่ยมันมากเกินกว่าที่ร่างกายเราจะรับไหว แล้วก็ฟื้นตัวได้ทันหรือ inadequate recovery มันไม่ได้เกิดจากการที่เราซ้อมหนักแค่วันเดียวนะคะ แต่มันเป็นการสะสมความล้าแบบเรื้อรังค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเรากำลังเข้าใกล้ภาวะ overtraining มันต่างจากแค่ความเหนื่อยล้าปกติที่เราเจอหลังซ้อมยังไงครับ
สัญญาณเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนของ overtraining เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่เป็นการที่ประสิทธิภาพการซ้อมหรือผลการแข่งขันของเรามันตกลงค่ะ แม้ว่าเราจะพยายามซ้อมเท่าเดิม หรืออาจจะหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำก็ตาม การซ้อมที่เราเคยทำได้สบายๆ มันเริ่มรู้สึกว่ายากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีอาการอื่นๆ ร่วมด้วยเช่น นอนไม่ค่อยหลับ เบื่ออาหาร หงุดหงิดง่าย ป่วยบ่อยขึ้น หรือสังเกตว่าอัตราการเต้นหัวใจขณะพักของเรามันสูงผิดปกติไปจากเดิม สิ่งสำคัญคือต้องดูแนวโน้มนะคะ ไม่ใช่ตัดสินจากวันแย่ๆแค่วันเดียว บางทีเราอาจจะภูมิใจนะคะว่าเราซ้อมหนักมาก วิ่งเยอะมาก แต่ถ้าผลลัพธ์มันไม่ดีขึ้นเลยหรือแย่ลงด้วยซ้ำนั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังทำอะไรผิดพลาดอยู่ก็ได้ อาจจะเน้นปริมาณเกินไป พักผ่อนไม่พอ หรือฝึกไม่ตรงจุด การรู้จักขีดจำกัดของตัวเอง และการฟังเสียงร่างกายเนี่ยจึงสำคัญที่สุดเลยค่ะ ไม่มีแผนไหนที่เหมาะกับทุกคนจริง ๆ เราต้องปรับให้เข้ากับตัวเองเสมอ บางครั้งการมีโค้ชหรือเพื่อนนักวิ่งที่มีประสบการณ์คอยให้คำแนะนำหรือมองจากมุมนอก ก็ช่วยได้มากจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากครับ ขอบคุณสำหรับคำอธิบายเรื่องเสาหลักทั้ง สาม นะครับ ฟังแล้วได้คิดตามเยอะเลย ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกสำหรับนักวิ่งที่อาจจะกำลังฟังอยู่แล้วอยากจะเริ่มสร้างฐานของตัวเองบ้าง เราพอจะมีขั้นตอนง่ายๆ หรือว่าตัวอย่างแผนการฝึกคร่าวๆ ให้ดูเป็นแนวทางไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองสรุปเป็นขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเริ่มต้นวางแผน Base Building ส่วนตัวดูก็ได้นะคะ หนึ่ง. ตั้งเป้าหมายที่มันทำได้จริงก่อนค่ะ เช่น แทนที่เราจะตั้งเป้าว่า อีก สาม เดือนฉันจะวิ่งฮาฟมาราธอนให้ได้ ลองตั้งเป้าที่เล็กลงมาก่อน เช่น ฉันจะพยายามวิ่งให้สม่ำเสมอ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลา หก สัปดาห์ให้ได้แบบนี้ก่อนค่ะ สอง. เน้นที่ความสม่ำเสมอก่อนเลยค่ะ สร้างนิสัยการวิ่งให้ได้ก่อน อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบ นาที อย่างที่บอกไป สาม. ฝึกวิ่ง easy pace ให้ชำนาญค่ะ โฟกัสที่ความสบายจริง ๆ พูดคุยได้ ไม่ต้องไปสนใจความเร็วมากนักในช่วงแรก สี่. ค่อยๆ เพิ่ม long run เข้ามาทีหลังค่ะ เมื่อเราวิ่งได้สม่ำเสมอแล้ว ค่อยเพิ่มเวลาวิ่งยาวเข้ามา โดยจำกัดเวลาไม่ให้เกิน สองจุดห้า ชั่วโมง แล้วก็ใช้หลักเวลามากกว่าระยะทางอย่างที่เราคุยกัน ห้า. ทำควบคู่ไปกันกับฝึกฟอร์ม แล้วก็ฝึกความแข็งแรงอื่น ๆ ค่ะ อย่าลืมเรื่องรอบขา การบริหารกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ หก. ฟังเสียงร่างกายตัวเองค่ะ ข้อนี้ย้ำแล้วย้ำอีกสำคัญที่สุดจริง ๆ เหนื่อยไปก็พัก รู้สึกดีก็ค่อย ๆ เพิ่ม ปรับแผนไปตามความเป็นจริง ไม่ต้องฝืนค่ะ ส่วนตัวอย่างแผนฝึกสัก หก สัปดาห์สำหรับผู้เริ่มต้นเลยนะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้ค่ะ สัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสาม อาจจะเน้นการ run walk หรือวิ่งสลับเดินก่อนค่ะ เช่นวิ่งสัก สอง นาที แล้วก็สลับมาเดิน หนึ่ง นาที ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ให้ครบ สามสิบ นาที ทำแบบนี้สัก สาม ครั้งต่อสัปดาห์ในวันธรรมดา แล้วก็อาจจะมีวันหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ทำนานขึ้นเล็กน้อย เช่น เป็น สี่สิบ นาที วันที่เหลือก็พักไปเลย หรือทำ cross training เบาๆ ค่ะ สัปดาห์ที่ สี่ หก พอเริ่มชินแล้วก็ลองเปลี่ยนจากการวิ่งสลับเดิน มาเป็นการวิ่งต่อเนื่องหรือ continuous run ให้ได้ สามสิบ นาที สาม ครั้งต่อสัปดาห์ดูค่ะ แล้วก็ค่อยๆ เพิ่มเวลาวิ่งยาวในวันหยุดสุดสัปดาห์ เป็นสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที ตลอดแผนนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเน้นย้ำกับตัวเองเสมอคือ การคุม pace ให้สบายจริง ๆ นะคะ ยึดเวลาและความรู้สึกเป็นหลักไม่ใช่ระยะทาง แล้วก็พยายามฝึกซอยเท้าให้เร็วขึ้น หรือฝึก stride rate ไปด้วย ในระหว่างที่เราวิ่ง easy run ค่ะ แน่นอนว่าสำหรับแผนของนักวิ่งระดับกลาง หรือคนที่มีประสบการณ์แล้วมันก็จะซับซ้อนกว่านี้ อาจจะมีการใช้หลัก สาม up หนึ่ง down หรือการเพิ่มระยะตามแนวทางของ Daniels เข้ามา แต่หลักการพื้นฐานเรื่องความค่อยเป็นค่อยไป การพักผ่อนอย่างเพียงพอ และการฟังเสียงร่างกายตัวเองเนี่ยยังคงเหมือนเดิมทุกระดับค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ เป็นแนวทางแล้วก็ตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ สรุปแล้วการฝึกสร้างฐานหรือ base building ที่เราคุยกันมายาวเลยเนี่ย แม้อาจจะดูไม่เร้าใจ ไม่เหมือนการซ้อมความเร็วปรูดปราด แต่มันคือการลงทุนที่จำเป็นแล้วก็คุ้มค่าที่สุดจริง ๆ นะครับสำหรับการพัฒนาการวิ่งของเราในระยะยาว ต้องอาศัยความอดทน วินัยในตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ การเปิดใจรับฟังสิ่งที่ร่างกายเรากำลังพยายามบอกเราอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และคำถามที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับให้เราไปคิดต่อ หรืออาจจะคุยกันในครั้งหน้าก็ได้นะคะ ก็คือเมื่อเราสร้างฐานที่แข็งแกร่งอันนี้ได้แล้วเนี่ย เราจะนำมันไปใช้กับการฝึกซ้อมรูปแบบอื่น ๆ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่มันท้าทายขึ้นไปอีกได้อย่างไรบ้าง แล้วก็มีสัญญาณเตือนอะไรอีกบ้าง ที่มันอาจจะละเอียดอ่อนกว่าเดิม ที่เราควรจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้การสร้างฐานที่ดูเหมือนจะดีของเราเนี่ย มันกลายเป็นการสะสมความล้า จนเราก้าวเข้าสู่ภาวะ overtraining ไปโดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตเห็น
โอเป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ น่าสนใจมาก หวังว่าการเจาะลึกเรื่อง Base Building ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักวิ่งทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกับการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการวิ่งและสุขภาพกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จบแล้วครับ CitytrailTalk อี พี สองร้อยเก้า Easy Run Base Building สำหรับนักวิ่งเริ่มต้น จำไว้ว่าฐานยิ่งใหญ่ยอดยิ่งสูง วิ่งเบาอย่างสม่ำเสมอ คือกุญแจของความก้าวหน้าและการไม่เจ็บ ถ้าตอนนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักวิ่งนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ